สวัสดีครับ ทราบหรือไม่ว่าเรามีการใช้อุปกรณ์ดิจิตอลกว่า เจ็ด ชั่วโมงต่อวัน ทั้งการส่งอีเมล เล่น Facebook แชทไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือ อีกทั้งเรายังมีการดูซีรีส์ในตอนกลางคืน เรามีการใช้อุปกรณ์ดิจิตอลเยอะขนาดนี้ แน่นอนว่าเราต้องเกิดอาการเมื่อยล้าดวงตาในตอนกลางคืนถูกต้องไหมครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยเลนส์ Crizal Eyezen นวัตกรรมล่าสุดแห่งเลนส์เพื่อผู้ใช้อุปกรณ์ดิจิตอลจาก Essilor ด้วย สาม สุดยอดเทคโนโลยีในเลนส์เดียว หากคุณต้องจ้องจอทั้งวันแบบนี้ เทคโนโลยี Eyezen Focus มีโซนมองใกล้เพื่อลดภาระในการเพ่งให้คุณสบายตา และผ่อนคลายได้ตลอดทั้งวัน และยังมีเทคโนโลยี Light Scan ที่ช่วยปกป้องดวงตาของคุณ จากแสงสีน้ำเงินที่เป็นอันตรายจากหน้าจอดิจิตอล และปล่อยให้แสงสีน้ำเงินที่ดี และจำเป็นต่อร่างกายเข้าสู่ดวงตา รวมถึงยังป้องกัน ยู วี ทั้งด้านหน้าและหลังเลนส์อีกด้วย และเว็บเทคโนโลยี ให้คุณมองเห็นได้คมชัดกว่าในทุกสภาพแสง ตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยทีเดียว ถือว่าเลนส์ Crizal Eyezen ออกแบบมาให้ครบถ้วนในหนึ่งเดียวจริงๆ ถ้าคุณปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ติดจอ ผมแนะนำให้เปิดประสบการณ์ใหม่กับเลนส์ Crizal Eyezen เลนส์หนึ่งเดียวที่เหนือกว่าสำหรับคนยุคดิจิตอลเช่นคุณครับ